ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตบอกหรือเพราะ
อาการของ
อาการของน้อง
น้องพลายนะคะ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวคุณตาพาไปดูน้อง
เอานี่
ตอนนี้วันนี้น้องพลายนะคะ น้องพลายเริ่มร่าเริงขึ้น แล้วก็อาการเริ่มดีขึ้นไม่ค่อยซึมนะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าวันก่อนใช่ไหมคะคุณตา
ครับดีขึ้นกว่าวันก่อนอยู่ครับ ดีขึ้นกว่าวันก่อนนิดหน่อยนะครับเพราะน้อง
ก็ <laughs> แต่ว่ายังถือว่าไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
มากนะคะ แต่ว่าก็อาการก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือว่าวันก่อนนะคะ
เฮ้ย
ต้อง วันนี้นะคะ คุณหมอได้ให้นมเสริมน้องนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาประมาณ บ่าย 2นะคะ คุณหมอได้เข้ามา
โอ้
ดูอาการน้องอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ฉีดยานะคะ ฉีดยาให้น้อง1เข็มนะคะ คุณหมอแล้วก็คุณหมอดูอาการน้องแล้วรู้สึกว่า น้องเริ่มดีขึ้นเริ่มโอเคนะคะ คุณหมอก็ได้เพิ่ม นมเสริมให้น้องอีกนะคะ เป็น1เท่านะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องกินนมทุก3ชั่วโมงนะคะ ทุก3ชั่วโมงเพื่อที่จะให้น้องรู้สึกอิ่มขึ้นนะคะ สลับกับดื่มนมแม่ด้วยนะคะ
โยกไปหมด
เดี๋ยวให้ดูน้องใกล้ๆนะคะ
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
น้อังชอบเล่นนะคะ
บ
เดี๋ยวคุณ รู้สึกว่าตาใสขึ้นนะคะ วันนี้ วันนี้ทางสหพันธ์ใช่ไหมคะคุณตา
ครับทางสหพันธ์
ได้มามอบ
ได้ มอบหัวอาหารมา2 ถุงครับ
วันนี้ได้มอบหัวอาหารให้พังแม่โมนะคะ2ถุงนะคะ ต้องขอขอบคุณทางสหพันธ์ช้าง
ครับขอบคุณสหพันธ์นะครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็มี พระอาจารย์นะคะได้ฝากเงิน เดี๋ยวให้พี่เขา
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นตัวแทนนะคะ
ครับ
ครับ
นี่ครับทางท่านพระอาจารย์สุชาติครับได้มอบเป็นคะแนนน้ำใจมาให้คุณลุงได้ ซื้ออาหารมาบำรุงน้ำนมแม่ช้างครับ แม่ช้างจะได้มีน้ำนมให้น้องกินครับผม
ครับ
ถ้าว่า
ครับ
น้องต้องการเป็นนมผงก็ซื้อได้ครับพระอาจารย์บอกว่าแล้วแต่พ่อควานขาดเหลืออะไรเกี่ยวกับน้องช้างก็ จัดซื้อได้เลยครับพระอาจารย์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางพระอาจารย์ด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องพลายกับพังแม่โมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เฮ้ย
มีแม่แม่ FC นะคะ ทั้งทางต่างประเทศแล้วก็ทางประเทศไทยนะคะ ทางติดตามทั้ง YouTube นะคะ แล้วก็Facebook นะคะ ที่เข้าโทรมา ถามไถ่นะคะ ถามอาการน้องเป็นห่วงน้องนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โทรหาพ่อควานนะคะ
เฮ้ย
คุณตานะคะต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ห่วงใยแล้วก็เมตตาน้องนะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เอ็นดูน้องนะคะทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะอาจจะตอบคอมเมนต์ได้ไม่หมดนะคะแต่ว่าได้อ่านให้คุณตาทราบนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกคำปรึกษานะคะคำแนะนำนะคะ ที่มีให้คุณตาคุณยายแล้วก็ น้องพลายพังแม่โมนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะคุณหมอได้เข้ามาดูแลใกล้ชิดนะคะคุณหมอได้ เข้ามาดูน้องทุกวันนะคะสังเกตอาการน้องนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ เป็นห่วงน้องขอบคุณ แม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาถามนะคะเรื่อง นมเสริมน้องนะคะตอนนี้นมเสริมของเรามี1กล่องแล้วนะคะตอนนี้ยังคุณหมอยังให้กินในปริมาณที่จำกัดอยู่นะคะก็มี1กล่อง6ถุงนะคะที่คุณพ่อ FC ได้ส่งมาให้น้องนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นมน้องยังมีพอ เพียงพอสำหรับน้องกินในช่วงนี้อยู่นะคะยังไม่ได้ กล้าตุนไว้นะคะยังไม่กล้ารับจาก แม่แม่ FC ที่จะเมตตาน้องนะคะเพราะว่าต้องสังเกตอาการน้องนะคะว่าสังเกตอาการน้อง3-4 วันนะคะเพราะว่ากลัวน้องกิน แล้วท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะ ต้องสังเกตน้องเรื่อยๆนะคะถ้า ชัวร์ว่าน้องกินแล้วถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งแม่แม่ FC ไปอีกอัปเดตแม่แม่ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ เป็นห่วงน้องนะคะที่เมตตาน้องนะคะ เดี๋ยวให้คุณตา ขอบคุณ แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ
ครับขอบคุณแม่ที่ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับที่เอ็นดูน้อง
ที่ดูน้องครับครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ